สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับลูกพี่ครับ เข้ามารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างนะฮะนี่คือหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับลูกพี่ครับจำให้ขึ้นใจนะครับลูกพี่ครับมีอะไรโทรหาเราได้นะฮะ อ่ะวันนี้จะพาพี่ๆมารับชมพระผงปิดตาปลดหนี้หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะสวนสงแกเปะนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์กล่องเดิมประกันแท้ให้นะฮะรายการนี้จะสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะกล่องเดิมประกันแท้ให้เลยนะฮะนี่คือกำลังกลับมาตึงอีกระดับหนึ่งนะฮะหลังจากที่นิ่งไปพักๆหนึ่งนะครับลูกพี่ครับ อ่ารายการนี้จะสร้างเพียง ห้าพันหกร้อย องค์นะฮะโดยรวมนะครับลูกพี่ครับ เป็นไม้ผงตะเคียนทั้งนั้นเลยนะผงไม้ตะเคียนและที่สำคัญคือ ได้มาจากวัดป่าวังน้ำเย็นของพระครูสุริยันด้วยนะฮะนี่คือผงไม้ตะเคียน ทุกองค์นะครับนี่คือรายการที่แปดจัดสร้างเพียง สี่พันสองร้อย องค์เท่านั้นนะครับลูกพี่ครับ อ่า แล้วก็จะมีแช่น้ำมนต์ด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาแช่น้ำมนต์มาให้รับชมกันนะครับลูกพี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งทำคลิปก็แล้วกันนะฮะช่วงนี้พระเข้ามาน้อยนะฮะ อ่ะผมมีแบ่งปันอยู่ห้าองค์นะฮะ คือพระผงปิดตาเรื่องพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงทุกด้านมีประสบการณ์ด้านตามีขายเจรจานะครับลูกพี่ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะพี่นะ ปิดตาปลดหนี้นะฮะ เดี๋ยวจะให้รับชมกันนะครับลูกพี่ครับ ประกันแท้ให้นะฮะ ดูนะฮะ นี่คือพระผงปิดตาปลดหนี้หลวงปู่มหาศิลาเดี๋ยวจะลงกล้องให้รับชมกันนะครับลูกพี่ครับ เดี๋ยวดูรอบๆพระก่อนนะฮะ นี่นะฮะ โอ้โหสวยจริงๆพี่ รุ่นนี้จะมีบล็อกกรรมการด้วยนะพี่นะความแตกต่างเดี๋ยวจะชี้ให้รับชมกันนะฮะ ดูนะฮะนิ้วมือนะฮะติด คมชัดนะฮะร่องหู เป็นสันเป็นแท่งร่องหูลึกๆนะพี่นะรอยปั๊มลึกๆนะฮะ คมๆนะครับลูกพี่ครับดูนะฮะ บล็อกกรรมการเดี๋ยวจะชี้ให้รับชมกันความแตกต่างกัน พอคร่าวๆพอเป็นแนวทางนะพี่นะนี่คือพระผงปิดตานะครับ ดูนะครับด้านหลังก็ด้านบนก็จะเป็นปลดหนี้นะฮะรอยปั๊มลึกๆนะพี่นะรอยปั๊มลงลึกๆเลยนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นหลวงปู่มหาศิลาวัดโพธิ์ศรีสะอาดและที่สำคัญคือหลังองค์นี้นะฮะ นี่คือยันเหนือดวงนะพี่นะยันเหนือดวงนะครับลูกพี่ครับดูนะฮะ มีหลายรายการนะฮะที่ได้ใช้ยันเหนือดวงอยู่ด้านหลังนะฮะทั้งรายการเหรียญแล้วก็ นี่คือพระผงก็เป็นยันเหนือดวงเหมือนกันนะพี่นะ ดูนะครับ ยันเหนือดวงเก็บได้เก็บเลยนะฮะรายการดีพิธีใหญ่ปุด ปลุกเสกเก้าวันเก้าคืนนะพี่นะที่วัดพระธาตุพนมนะที่พระธาตุพนมนะฮะนี่คือรายการดีพิธีใหญ่นอกจากมีผู้คนเรือนหมื่นเรือนแสนไป ร่วม พุทธาภิเษกด้วยนะไปร่วมอธิษฐานจิตด้วยนะฮะ ก็รู้กันอยู่นะครับพระธาตุพนมมีอะไรนะฮะ ดูนะครับ เทพเทวดา ร่วมอธิษฐานนะฮะไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะพระธาตุพนม ปลุกเสกเก้าวันเก้าคืนนะพี่นะปลุกเสกเก้าวันเก้าคืนดูนะฮะ โอ้โหสวยจริงๆพี่รายการนี้เก็บได้เก็บเลยนะฮะศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามนี่คือพระผงปิดตา ผงไม้ตะเคียนนะฮะนี่คือผงไม้ตะเคียน มาจากวัดป่า นะฮะ ที่รู้จักกันดีแน่นอนนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะมาชี้ให้รับชมกันนะฮะ ว่าบล็อกกรรมการจะสังเกตยังไงนะฮะดูนะฮะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะดึงกล้องขึ้นมาแป๊บนิดนึงนะฮะอ่าเอาโอเคนะฮะ ดูนะครับกำไลข้อเท้าต้องติดคมชัดนะฮะ องค์นี้ก็มีนะฮะแต่ว่าเลือนลางนะครับองค์นี้ก็มีตรงกำไลข้อเท้าตรงที่ชี้นะฮะนี่นะฮะ กำไลข้อเท้าติดชัดเจนและลักษณะของพิมพ์ก็จะมีความหนา หนากว่าบล็อกธรรมดานิดนึงนะฮะหนากว่าธรรมดาจะสังเกตโดยตาเปล่าก็เห็นได้เลยนะฮะความแตกต่างว่าจะหนากว่านะครับ มาชมด้านหลังกันนะฮะบล็อกกรรมการรอยปิ้นนี้ จะน้อยมากนะครับรอยปิ้นของ ขอบ รอบๆองค์นะฮะ จะน้อยมากแทบไม่มีแทบไม่เจอเลยก็ได้นะฮะ แทบไม่เจอเลยก็ว่าได้นะครับลูกพี่ครับอ่ะ มี แช่น้ำมนต์ด้วยนะฮะแช่น้ำมนต์จะสร้างเพียงแปดร้อยองค์นะฮะ แปดร้อยองค์นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาให้รับชมกันนะครับลูกพี่ครับเอาเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันนะฮะคลิปหน้าจะเป็นแช่น้ำมนต์นะครับแต่เป็นปิดตาเหมือนกันนี่แหละ นี่คือพระผงปิดตานะฮะเก็บได้เก็บเลยนะฮะพุทธคุณหลักล้านแต่ว่าตอนนี้ราคายังหลักร้อยอยู่นะครับเก็บได้เก็บเลยศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามงานดีพิธีใหญ่ปลุกปลุกเสกที่พระธาตุพนมเก้าวันเก้าคืนนะฮะ น้อยมากนะฮะที่ จะได้เข้าไปปลุกเสกที่พระธาตุพนมนะฮะบอกเลยว่างานดีพิธีใหญ่ประสบการณ์แน่นๆไม่ต้องห่วงนะฮะประสบการณ์แทบทุกด้านเลยนะฮะศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามนะฮะ ทางของเราทางเราไม่มีพระวัดตาวัดใจนะพี่นะไม่มีเก็บเงินปลายทางขออนุญาตทำความเข้าใจกับพี่ๆทุกทุกท่านด้วยนะฮะบางท่านโทรมาก็อยากจะได้เก็บเงินปลายทางนะฮะแต่เรายืนยันเพื่อความมั่นใจของพี่ๆนะฮะของเรานะฮะเพื่อความมั่นใจของ ลูกค้านะฮะที่จะแบ่งพระจากเราไปนะครับ ได้รับพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องห่วงนะพี่นะ ไม่ต้องห่วงมีเอกสารยืนยันตัวตนชัดเจนนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามนะฮะผมมีมาแบ่งปันอยู่ ผมมีมาแบ่งปันอยู่โทรมาหาเราได้เลยนะฮะ พระผงปิดตาปลดหนี้นะฮะเอาไปปลดหนี้กันนะครับลูกพี่ครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามหากรับชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะลูกพี่นะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามอย่าลืมโทรมานะครับยินดีแบ่งปันทุกรายการนะฮะ รับประกันพระแท้นะครับลูกพี่ครับโอเคนะครับ พระใหม่ยอดนิยมหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีดังครูไปแล้ววันนี้ ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยรางวัลสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดทั้งปีและก็ตลอดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ